ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แพทต้องพูดดังๆหน่อยนะคะ พอดีว่าอยู่ข้างนอกอีกแล้วก็คืออยู่ที่แพทมาย้ายโรงแรมมาอยู่อีกที่หนึ่งเนาะ หน้าก็หน้าสดนิดนึง แล้วก็ดูเลยว่าแบบว่าแพทเพิ่งกลับเข้ามาจากในห้องแบบนี่ก็เกือบเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้ว โอ้วันนี้ต้องหน้าสดนิดนึงอุ๊ยตายแล้ว น่าเกลียดเลยเปล่า ขอโทษนะคะทุกคนวันนี้อาจจะคลิปช้านิดนึง เพราะว่าแพทไปหลั่นล้ามาค่ะ ไม่ได้ทำงานเลย <laughs> วันนี้ไปหลั่นล้าพอดีว่าแพทได้ไปมีโอกาสได้ไปไหว้พระที่เชียงใหม่หลายๆที่เลย แพทก็แบบโอ้ย happy มากๆ วันนี้เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ แต่ก็รู้ว่าทุกคนต้องแบบว่าเฝ้าคอยเฝ้ารอ อ่าวิดีโอคลิปของเราวันนี้แน่ๆเลย แพทก็เลยไม่ได้เลยที่จะ <laughs> ไม่ทำ <laughs> เพราะรู้ว่าลูกดวงกำลังแบบว่าเรียกอยู่นะคะ ก็โอเค วันนี้จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก็เริ่มกันเลยอ่ะก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ใกล้ใกล้ใกล้วันที่ สามสิบ เข้ามามากๆแล้ว วันที่ สามสิบ นี้เราจะมีการจุดเทียนมหามงคลนะคะ อย่าลืมนะ แล้วก็วันนี้แพทเองก็ไปจุดเทียนที่เชียงใหม่มาเหมือนกัน รู้สึก happy พอสมควร วันนี้จุดถึงสามเล่มทีเดียว <laughs> เป็นการสะเดาะเคราะห์แล้วก็ต่อ อ่า ต่อ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อ ต่อดวงชะตาอะไรอย่างงี้นิดนึงนะ สำหรับใคร ใครที่ต้องการจะจุดเทียนมหามงคลนะคะ วันที่ สามสิบ นี้โดยเฉพาะเรื่องความรัก ใครมีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยแนะนำเลยนะคะ อย่าลืมนะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมใครที่ชอบหินมงคลเหมือนแพทนี่ที่เชียงใหม่แบบมีเยอะมากเลยแบบ อุ๊ยสวยๆทั้งนั้นเลยแพทชอบมากๆ ก็อันนี้ ได้โปรด <laughs> เพราะว่าเป็น อ่า ถ้าใครอยากสนับสนุนอาจารย์นิลินนะคะ ก็ยิ่งดีเลย เพราะว่า อ่า พี่สาวของอาจารย์นิลินเป็นคนทำเองเลยนะคะ ก็อยากให้ไปอุดหนุนกันเยอะๆเนาะ โอเค แล้วก็แพทก็เปิดดูดวงส่วนตัวเช่นเดิมนะคะ ข้อมูลอยู่ข้างล่างนะคะ ทักกันเข้ามาเลยนะคะ อ่า ดูดวงส่วนตัวมัน มันจะเจาะจง มันจะเป๊ะกว่า แล้วก็หลายๆคนก็จะชอบ เพราะว่ามัน มัน มันคือเคสของคุณนะคะ มันก็จะ มันก็จะตรงกว่า แรนดอม ที่เราดูกันเป็นพันๆ เป็นร้อยๆ พันๆ คนแบบอันนี้เนาะ แต่ว่าก็โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปเลย let's do กันดีกว่า let's do it let's do it นะคะ โอเค วันนี้มาขอดูพลังงานค่ะ วันนี้แพทอยากรู้เหมือนกันว่า topic เราจะเป็น topic อะไร เรามาดูพลังงานกันก่อนเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงคะ อุ้ยทำไมคุณนอนไม่หลับอะคะ ทำไมคุณมีความรู้สึกนอนไม่หลับ คุณรู้สึกเครียด คุณรู้สึกกังวล เหมือนมีอะไรอยู่ที่ท้องอ่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะมีเรียกว่า butterfly in your stomach เนาะ เดี๋ยวลองดูซิว่าเป็นอะไรอ่ะ เพราะว่าคน คนที่อายุน้อยกว่าคุณมากวนใจเหรอคะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ อ่า แต่คนนี้ไปมีพลังงานของความเป็นเด็ก ดื้อ หรือว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่า สถานะน้อยกว่า ตังน้อยกว่า อะไรที่มันมีด้อยกว่าเรานิดนึงอ่ะ นั่นแหละ คนนั้นอ่ะ เป็นประมาณเนี้ยที่คน พูดง่ายๆ คนที่ทำให้คุณนอนไม่หลับอยู่ตอนเนี้ย อืม โอเค บางคนอาจจะมีสัญญิงสัญญาเกิดขึ้น บางคนอาจจะไม่ใช่แค่คู่รัก แต่เป็นแบบว่าคู่กรรม <laughs> คู่กรรม <laughs> ตายแล้ว อาจจะเป็นประเภทคู่สัญญาก็ได้ เออ คู่สัญญา คนที่มีการแบบว่า เออ มีการเจรจา มีการพูดคุย บางคนขึ้นลงขึ้นศาลกันแล้วก็มีนะ หรือว่าบางคนแบบว่า อ่า จดทะเบียนสมรสแล้ว เนี่ย ก็มี อืม เขาทำให้คุณนอนไม่หลับเหรอ คนนี้ดื้อค่ะ คนของคุณนี้เป็นคนดื้อหรือเปล่า เป็นคนดื้อ เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง แต่คุณก็เอาเขาอยู่ คุณก็ คุณก็แข็งพอสมควร คุณก็มีไม้เด็ดไม้ดีของคุณอยู่เหมือนกัน มันหลายอย่างประดังประเดในชีวิตคุณมากเลยตอนเนี้ย มันเหมือนมันพุ่งเข้ามาจากพุ่งเหลาอะค่ะ เข้ามาจากทุกสารสารสา ทุกสารทิศ ทุกสารทิศเลย <laughs> ภาษาไทยแย่มาก โอเค เหมือนมันพุ่งมาจากทุกสารทิศเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว ครอบครัวคุณเอง เรื่องเงิน เรื่องอะไรเงี้ย มันมาจิปาถะเยอะมากเลยอะ ทำไม ทำไมมกราสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วทำไมมันพุ่งเข้ามาขนาดนี้อะ อะไรอย่างเงี้ย นี่คือพลังงานของคุณนะ ถ้า ถ้า ถ้ามันเป็นประมาณนี้นะคะ เรากำลังดู เนี่ยคุณก็มุ่งมั่นที่จะทำเงินทำงานมากๆเลย เหมือนกับคุณจะต้องทำเงินเยอะๆอะ เพื่อที่จะเข้ามาให้ ให้มันแบบ balance ชีวิตให้ได้อะ บางคนมีผู้ชายสองคนในชีวิตคุณ คนหนึ่งเด็ก คุณ คนหนึ่งผู้ใหญ่ หรือเปล่า ลองบอกกันมาสิ เออ แล้วผู้ใหญ่คนนี้เขาก็มาอยู่ในชีวิตของคุณเหมือนกันอะ มันทำให้มันอีลุงตุงนาง อุ๊ยตายแล้ว วันนี้ทำไมเป็นพลังงานแบบ สองรักเหรอ สองคนเหรอ สองใจ หรือเปล่าคะ บางคนตายละ ทำให้คุณนอนไม่หลับ ตอนนี้คุณเป็นคนที่นอนไม่หลับแน่นอนเลย หรือเป็นคนที่นอนยาก หรือบางคนแบบ insomnia ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า insomnia ก็คือแบบนอนไม่หลับ หรือว่ากลุ้มใจก็ได้นะ เป็นต้องกลุ้มใจเรื่องหลายๆเรื่อง แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องแห่งความรักด้วย มีคนเก่า คนคนนี้เป็นคนเก่าของคุณหรือเปล่า เป็นไปได้ที่เขาจะเป็นคนเก่าของคุณนะ โอ้โห คนนี้เขาร้ายมากเลยอะ เขาร้ายกับชีวิตคุณมากเลยอะ The Devil ขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ทำไมเขาร้ายกับคุณขนาดนี้คะเนี่ย ทำให้คุณรู้สึกแบบ ทำให้คุณนอนไม่หลับอะ เพราะคนคนนี้อะ อืม เป็นธุรกิจก็ได้นะคะ เป็นเรื่องธุรกิจก็ได้ เป็นเรื่องความรักก็ได้ เนี่ย <sighs> มันมี บางคนแต่งงานกันแล้วนะ เขาเป็นคนเก่าของคุณแน่ๆเลยอะ อาจจะเป็นคนเก่าเพื่อนเก่า อ่า รู้จักกันแต่ก่อน อะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณเนี้ย ประมาณว่า หรือว่าเป็นคนเก่าของคุณที่คุณแบบทิ้งไปแล้ว เทไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เหมือนเขาอยากกลับมา เออ เหมือนเขาอยากกลับมานั่นไง พอพูดปุ๊บมาเลย ใช่ นั่นไง พอพูดปุ๊บมาเลย คนคนนี้อยากกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้ง คนคนนี้พลุ่งพล่านมากเลย ทุรนทุรายมากๆเลย ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้ง เหมือนมีการพลังงานเขาเขาส่องคุณน่ะ เขาส่องคุณแล้วเขาก็ทรมานทุรนทุราย อยากที่จะกลับมา ว้าว มันเหมือนกับเป็น topic เลยนะ เออ แพทเอาอันนี้เป็น topic ดีกว่า ว่าแบบ เนี่ย บางคนมีอาการเดินทางกลับมาหาคุณเลยนะ เออ เป็นการแบบเดินทางกลับเลยนะ บางคนแบบว่าอยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัด อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละบ้าน อยู่คนละคอนโดอะไรอย่างเงี้ย มันจะมี มี มีเรื่องเดินทางมาหากันนะคะ มี มีโอกาสไหม ไหน ไหน ไหนใครเล่าสิ เนี่ยเขาส่องคุณหนักมากเลย โดยเฉพาะตอนนี้เขาส่องคุณหนักมากเลย ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ณ ขณะนี้ที่คุณกำลังดูอยู่เลย เขากำลังส่องคุณ เพราะว่าคุณแบบเพียบพร้อมอ่ะ คุณดันไปมีตรงมีตังมีแบบ เฮ้ยมันดูดีขึ้นน่ะ กว่าตอนที่เขาอยู่กับคุณน่ะ เออ ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขา เขาเริ่มไม่พอใจไง เขาเริ่มอิจฉาไง เคยเจอไหม ความสัมพันธ์ขี้อิจฉา <laughs> เออ มันเลยเกิด passion ขึ้นมา มันเลยเกิดแบบ ความรู้สึก อืม ยายนี่มันไปดีมีดีโดยที่ไม่มีฉันเป็นไปได้หรือไงเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย หรือตานี่อะไรอย่างเงี้ย บางคนมีแทททูนะคะ มี มีอะไรรอยสัก รอยแทททูอยู่ที่แขน อยู่ที่มือ เป็นไปได้นะ บางคนนะคะ อย่างที่บอกมันเราดูดวงรวมนะ ใจเย็นๆเพื่อนๆ ดวงรวม <laughs> คนเยอะ บางคนบอกฉันไม่ได้มีแทททู ไม่มีรอยสัก ไม่ได้หมายถึงทุกคนจ้า <laughs> เนี่ยเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตจริงๆค่ะ บางคนมีผมงอกๆด้วยนะ มีแบบ บางคนก็เด็กกว่า บางคนมันมีพลังงานเยอะเลยอ่ะ มันมีพลังงานว่ามีผู้ชายแบบผมงอกๆอะไรอย่างเงี้ย เออ อาจบางคนก็จะอาจเป็นอาจจะเป็นคนมีอายุ หรือว่าบางคนไม่มีอายุเขาก็ผมงอกก็ได้ เป็นพวกแพ้ผมอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอยู่ดีๆคือปึ๊บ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  อันนี้ขึ้นมายังไงไม่รู้ บางคนมีครอบครัวแล้ว เป็นครอบครัวกันแล้ว หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวแล้ว เป็นไปได้ อาจจะมีครอบครัวแล้วแล้วเลิกกันหย่ากัน อะไรอย่างนี้ก็ ก็เป็นไปได้นะคะ เขาเห็นว่าคุณเป็น เดอะสตาร์ เขาเห็นว่าคุณแซ่บเซ็กซี่สุด ตอนนี้ทำไมไม่มีเขาแล้วคุณสวยปังอย่างนี้อ่ะ เออ แต่ก่อนไม่ใช้รองเท้าแตะเดินกับเขา ทำไมตอนนี้ส้นสูง สามนิ้ว อืม โอ้ คุณมันแซ่บ คุณมันเวอร์เกินเบอร์ ใช่ ตอนนี้เขารู้สึกว่า โอ้โห ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็แบบไปเข้าฟิตเนสมากล้ามล่ำหรืออะไรสักอย่างเนี่ย หรือว่าไปแบบมีผู้คนรายล้อมในละ เออ แบบ เออ รอบๆตัวคุณ ทำให้คุณตัวเป็น เป็นดาวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบว่ามีความสนใจในตัวคุณมากขึ้น เขากลับมาแน่นอน คนคนนี้จ้องจะกลับมา จ้องจะมาง้อ จ้องจะเอามาสายเปย์ จ้องจะเข้ามาด้วย เขาอาจจะมามอบอะไรเล็กๆ โอกาสเล็กๆ เงินเล็กๆ เอาเงินมาแบ่งจ่ายให้ เอาเงินมาอะไรให้ อะไรคือมัน มันจะประมาณเกี่ยวกับมีโอกาสหรือมีเงินเข้ามาในชีวิตคุณมีใน ใน ในอะไรสักอย่างเนี่ย อืม เขา เขาเอาเข้ามาแน่ค่ะ แต่คุณล็อกใจแล้วว่าคุณ คุณ คุณไม่อยากให้เขาเข้ามาหรือเปล่าคะ บางคนไม่ได้อยากให้เขาเข้ากลับเข้ามานะ บอกว่าอย่ามาเลย มาแล้วมีปัญหาเหลือเกิน มี มาแล้วทำให้มีเรื่องเหลือเกิน อะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางคนเป็นอย่างนั้นนะ ใช่ไหม คุณอยาก balance ชีวิตคุณแล้วอ่ะ คุณอยากจะมีชีวิตที่น่ารัก สบายๆ ชิลๆ อ่า positive แบบว่าพลังบวก อะไรอย่างเงี้ย บางคนแบบไปเรียนสมาธิไปอะไรอย่างงี้เลยนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เก่ง เก่งรอบด้านเลยอะ ไม่ใช่แต่ด้านเดียวนะ คุณเก่งรอบด้าน การงานก็ work ดูแลครอบครัวก็โอเค ทั้งครอบครัวคุณเอง แล้วก็ครอบครัวของคุณ คือแบบมันเยอะแยะไปหมด การเงินอะไรอย่างเงี้ย คือ คือคุณทำได้หมดแล้วอะ อืม แต่เรื่องเขาอะทำให้คุณนอนไม่หลับนะ บอกตรงๆ มันออกมาตั้งแต่ไพ่แรก บางคนมีการขึ้นศาลแน่นอน บางคนมีการขึ้นศาล บางคนมีการหย่าร้าง มีการแบบ เออ มัน มัน มันขึ้นมาเลยอะ ปึ๊บ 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 สองใบละ เขาจะหาวิธี ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เขาจะหาวิธีเข้ามาหาคุณ นะ เขาจะแบบ เขาเป็นคนฉลาดนะ จริงๆแล้วอ่ะ คนของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คนของคุณเป็นคนฉลาด หัวไว เขามีพลิกแพลง แล้วเขารู้วิธีเข้าหาคุณ แปลกนะ ก็ไม่แปลกหรอกเนาะ เนี่ย บางคนเป็นสายเปย์เข้ามาหาเลย เต็มใจ ยอมเปย์ทุกอย่าง ขอให้ได้มีคุณ เพราะเขาทนไม่ไหวแล้ว พอเขาส่องคุณอะ เขาทนไม่ไหวแล้ว ที่จะปล่อยคุณไป บางคนไปเลือกคนอื่นเลยนะ ถึงขนาดไปเลือกคนอื่น แต่พอคุณมีดีอะ เขาเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย เขาพลาดโอกาส อันนี้ออกไป อืม เขาทำให้มันพัง เขาทำให้มันจบ เขารู้ ใช่ โอ้ เขากลับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไพ่กลับมามีถึงสามถึงสี่ถึงสี่ใบเลยนะ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เขาเข้ามาแล้วพลังงานเขารุนแรงด้วยนะคะ เข้ามาแล้วเขาต้องได้อะ เข้ามาแล้วเขาต้อง ต้องจับคุณให้ได้ จับคุณแขวนเลยให้ได้ <laughs> มาเป็นของฉันนี่ กลับมาคุยกันก่อน บางคนเนี่ยไม่ถึงกับขนาดว่าจะต้องเข้ามาเป็นแฟนหรือว่ากลับมาเป็นความรักให้กันและกันอะไรอย่างนี้นะ บางคนแบบเข้ามาเพื่อที่จะ อืม แบบ ขอคุยก่อน อะไรอย่างเงี้ย ขอคุยก่อน บางคนไม่ ไม่ เพราะว่าเราไม่ยอมคุยกับเขาไง เขาก็แบบขอคุยก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ยเขามีความคิดไอเดียมากมาย ว่าจะเข้ามายังไง เขากลับมาแน่นอนค่ะ ใบที่ห้าแล้วคุณ ว่าเขาจะกลับมา Six of Swords มันมีการทะเลาะกันเท่านั้นเอง หรือว่าระวังการทะเลาะกันนะคะ เวลาเขากลับมา พูดจาดีๆ พูดจาใจเย็นๆกันหน่อยนะคะ อย่า อย่าไปร้อน เพราะว่าร้อนไปก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรขึ้นมา ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเนาะ บางคนบอก ฉันไม่ใจร้อนเลยค่ะ ฉันแค่บอกเขาอย่ากลับมาอีกอะไรเงี้ย ใจเย็น แต่ก็มาดู มาดูคลิปให้เขากลับมาใช่ไหมล่ะ <laughs> เพราะว่าคุณมันเซ็กซี่ <laughs> แน่นอนค่ะ เขากลับมาเพราะว่าคุณมันเซ็กซี่ต้มเล้งเหลือเกิน ต้มแซ่บ ดังนั้นเขากลับมาแน่นอนนะคะ ตอนนี้สรุปเลยง่ายๆ คลิปวันนี้คือเขาทรมานมาก และเขาก็เครียดมาก ที่เขาปล่อยคุณไป เวลาเขาส่องคุณเนี่ย เขามีอาการน้ำลายฟูมปากอะค่ะ <laughs> แล้วก็อยากกลับมานะคะ ใครเป็นอย่างนี้หรือเปล่า พลังงานตรงหรือไม่ตรงบอกกันด้วยนะคะ แล้วถ้าใครเนี่ยสนใจอยากจะดูแลดูส่วนตัวเคสของคุณเลย ก็ทักมาที่ทั้ง ไลน์ ทั้ง Messenger หรือว่า ไอ จี ก็ได้นะคะ แพตตี้ศรีสุวรรณเนาะ แล้วเราค่อยคุยกันนะคะ ขอให้มีคืนที่นอนหลับฝันดี อย่าเป็นคนที่นอนไม่หลับอีกนะคะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน บ๊ายบาย